วัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้มาพบกับ automatic 2คันนะฮะ PCX 160 นะครับผมกับเอาตัวนั้นวิ่งพันโลนะ กับคลิก 160 นะครับผมตัวนี้วิ่งมา 13,000 โล รถบ้านมือเดียวเล่มพร้อมด้วยนะครับผมบอกได้เลยนะฮะว่าราคาเสด็จเสดวเร้าใจแน่นอนนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะขายรถนะครับสแกน QR code มาได้เลยนะ เราไปซื้อถึงที่ไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นและโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้น รับรถรับเงินทันทีนะครับผมอย่าเพิ่งขายใครถ้าคุณยังไม่ได้เช็คราคากับ WOLFPER Bike เราให้ราคาสูงจริงไปรับถึงที่จังหวัดอะไรก็ขายได้นะ add ไลน์มาเลยสแกน QR code ง่ายๆ หรือ add ไลน์ @w635 อย่าลืม at sign นำหน้านะครับ ไปชมสองอันนี้กันดีกว่า ไป นี่ครับผมมาเริ่มต้นกันที่คลิก 160 กันก่อนเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้นะฮะเป็นตัวปี 2022 นะ สีขาวสวยงามมากๆ คุณผู้ชมไม่มีล้มชนหนักใดๆมาทั้งสิ้นนะครับ ถือว่าสภาพสวยใช้ได้เลยทีเดียวนะฮะนี่ให้ดูสภาพรอบคันกันก่อนเลยนะครับผมนี่เงางามนะครับมี book service ด้วยนะ รถเนี่ยนะครับผมนี่เป็นทะเบียนกรุงเทพเรียบร้อยนะครับ ทีแรกเนี่ยเขาเอาไปใช้ที่เชียงรายนะครับ ทีนี้น้องเขากลับมาที่กรุงเทพแล้วนะฮะเขาก็เลยเปลี่ยนโอนย้ายเป็นทะเบียนกรุงเทพให้เรียบร้อยเลยนะครับผมรถสวยมากๆนะฮะมาดูดิสเบรกกันหน่อยนี่ครับแหม mark เดิมยังอยู่ครบเลยนะครับ สวยใสมากๆนะฮะแล้วก็จานดิสเนี่ยยังแทบไม่สึกเลยนะครับคุณผู้ชมใช้งานน้อยมากๆนะอ่ะมีริ้วรอยจากการใช้งานบ้างเล็กๆ น้อยๆนะครับไปจอดเบียดกับเพื่อนๆบ้างนะฮะอันนี้เป็นธรรมดานะครับผมล้อแม็กซ์ลายใหม่ขอบ 14 นะครับเป็นยาง tubeless เรียบร้อยนะครับผมนี่ไม่มียางในนะครับผมอ่ะมีริ้วรอยบ้างนะครับพวกฟุตบาทนิดเดียวสะกิดสะกิดเอาอะไรแบบนี้นะฮะ รายน้อยรอยน้อยนะครับผมราคาพิเศษแน่นอนบาร์โค้ดตรงแข็งยังไม่เคยแกะเลยนะครับตัวนี้เป็นเครื่อง 4 วาล์วนะครับ ESP Plus นะ ESP Plus เนี่ยจะต่างจาก ESP ธรรมดาคือมันจะลดแรงเสียดทานได้สูงมากยิ่งขึ้นนะครับผมคันนี้ราคาพิเศษแน่ผมบอกได้เลยใครหาอยู่เนี่ยห้ามพลาดเด็ดขาดด้วยประการทั้งปวงเลยนะครับนี่ใหม่ๆจัดๆเลยนะครับสวยๆงามๆนะฮะอ่ะเดี๋ยวดูข้างใต้รถนี่ครับเห็นไหมฮะลูกยางใสโลหะสวยแวววาวมี mark เดิมอยู่สีเขียวด้วยอีกต่างหากนะครับนี่ยางหลังดอกเยอะๆเหลือๆนะครับผมนี่สภาพโดยรวมทั้งคัน ผมบอกได้เลยว่าคันนี้ 90% up up นะครับอ่ะนี่ปลายท่อนะครับผมปลายท่อเนี่ยเคยมีรอยสะกิดสะกิดตรงนี้นิดๆหน่อยๆนะครับผมก็จัดการเก็บงานให้นะครับ service ให้นะจะได้สวยๆกันไปนะครับท่อพ่นสนิมกันความร้อนเกรดอุตสาหกรรมให้เรียบร้อยชุดสีตรงนี้เดิมนะครับมีรอยจากการใช้งานบ้างเวลาซ้อนเนี่ยมาโดนนี่วางพักเท้าตรงนี้นะครับกางเกงก็อาจจะถูกกันได้บ้างแต่โดนน้อยมากๆเห็นไหมฮะมองแทบไม่ออกเลยนะฮะจริงๆมองอย่างเงี้ยไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีรอยนะแต่มันแบบนิดนึงนะครับอย่างที่บอกไปนะครับธรรมเนียมของร้าน WOLFPER Bike นะมีรอยบอกมีรอยไม่มีรอยบอกไม่มีรอยรถสวยพร้อมนะครับกุญแจใส่ซิลิโคนโอ้ มีบาร์โค้ดมาให้มีไม้ติมมาครบ book service มีนะครับผมคู่มือมีนะครับแต่เขาเข้าศูนย์นอกนะฮะอ่ะรถสวยนะครับผมดูแลมาเป็นอย่างดีไฟหน้าไฟท้าย LED เรียบร้อย Full LED เรียบร้อยมาดูเครื่องกันดีกว่านะครับกดหนึ่งทีปั๊บ บิดปุ๊บนะครับนี่ไฟ engine ดับปั๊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 บถ่ายน้ำมันเครื่องเรียบร้อยนะครับตอน 13,000 กิโลผมถ่ายให้เองเลยนะฮะที่ร้านผมจัดการให้นะสวิตช์ให้ปุ๊บจับถ้อยเสียให้ดูนะแล้วก็มาสตาร์ทรถกันกำซ้ายสตาร์ทขวา ปุ๊บนะครับผม จะเห็นว่าสตาร์ทที่เดียวติดเลยนะครับแต่นี่ครับแต่นี่เห็นไหมครับ ให้ดูก่อนนะฮะ <coughs> ขอไปนะครับผม <coughs> นี่ฮะมันจะมีสัญลักษณ์ของรีวิวยังไงให้สำลักน้ำลายนะฮะ <laughs> สำลักน้ำลายตัวเองด้วยนะครับนี่นะฮะมันจะมีสัญลักษณ์ของแบตเตอรี่นะครับผมไม่แบตเตอรี่ขึ้นอันนี้คือยังไม่ได้ดับเครื่องนะเมื่อกี้ไปกินน้ำนิดเดียวนะครับผมเห็นไหมฮะเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเดี๋ยวถ้าผมดับเครื่องไปแล้วสตาร์ทอีกทีนึงอ่ะตัวนี้มันอาจจะไม่ขึ้นแล้วนะครับตอนนี้ผมต้องการให้ขึ้นแล้วให้ดูก่อนนะครับว่าเห็นเลยนะฮะว่ามีการแจ้งเตือนแบตเตอรี่อ่อนนะครับผมก็คือปกติแล้วเนี่ยแบตเตอรี่เราควรเปลี่ยนปีต่อปีนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าตัวนี้ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ พอมาใช้งานปุ๊บเนี่ยใช้งานได้ปกติหมดเลยนะครับเดี๋ยวดูให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับอาจจะหายนะครับปุ๊บ นี่เห็นไหม คือพอสตาร์ทอีกทีหนึ่งอ่ะมันดับไปเลยนะครับคือมันเริ่มที่จะแบตเตอรี่เสื่อมนะครับผมมันแค่เริ่มนะครับเพราะฉะนั้นทำไง Wolfper Bike เราไม่เอาแบตเตอรี่เก่าให้ลูกค้าอยู่แล้วครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนของใหม่มือหนึ่งให้เลยทันทีนะครับผมนะอันนี้คือตัวเช็ค 20 จุดให้แล้วอันนี้ผมอยากให้เห็นก่อนผมก็เลยรอข้ามวันเพราะปกติแล้วแสดงอาการแบบนี้มันจะเป็นตอนเช้านะครับผมทีหนึ่งแล้วพอมันสตาร์ทติดพอมันขับแล้วมีการรีแบตเตอรี่เข้าไปแล้วเนี่ยมันจะไม่ค่อยติดขึ้นนะฮะอยากให้เห็นก่อนว่าเราทำอะไรเราสวิตอะไรกันไปบ้างแล้วเราเปลี่ยนของใหม่มือหนึ่งให้นะครับนี่ฮะไฟหน้า LED ติดครบ Daytime Running Light ติดครบนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับผมเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาติดครบทั้งหมดไปดูด้านหลังกันบ้าง นี่ฮะ ซื้อที่นี่สบายใจได้นะครับผมไม่ต้องนั่งกังวลใจเอ้ยไอ้นู่นไอ้นี่จะหมดหรือเปล่านะครับน้ำมันเครื่องอะไรพวกนี้ตรวจเช็คให้หมดถ่ายให้หมดนะครับแบตเตอรี่เปลี่ยนให้เลยนะครับผมอ่ะไฟท้ายติดไหมตึ๊บตึ๊บนี่ติดนะครับผมนี่ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับผมติดได้ครบหมดนะครับ Idling Stop นี่กดแล้วทำงานมาหมดนะครับผม กดดูอันนี้ก็ได้ Trip A Trip B ทุกปุ่มใช้งานได้หมด 50 โลลิตร average ประหยัดน้ำมันมากนะครับ <laughs> ประหยัดน้ำมันกว่าสกูปี้อีกนะ คือตัวสีวาล์วตัวนี้ประหยัดจริงนะครับ นี่แบตเตอรี่มันขึ้น 14.4 ด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกไปนะครับว่าควรไปเปลี่ยนดีกว่านะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมคลิก 160 นะฮะอย่าลืมไปเคลมเฟืองดำกันนะครับผม ถ้าเคลมไม่ได้เปลี่ยนใหม่ไปเปลี่ยนใหม่เองไปเลยดีกว่านะฮะบอกได้เลยว่าเบิกศูนย์มันไม่กี่ตังค์เท่านั้นหรอกครับคุณผู้ชมนะหลักร้อยนะครับ เปลี่ยนเถอะนะฮะหลายคนบอกไม่เป็นอะไรเปลี่ยนทำไมนะครับ ผมต้องบอกอย่างนี้ครับคุณผู้ชมอะไรที่เรารู้ว่าอนาคตมันอาจจะเกิดขึ้นได้เราเปลี่ยนเลยดีกว่านะครับ อันนี้สบายใจหายห่วง ผมถามมาให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ไม่น่าจะเปลี่ยนมานะฮะเพราะฉะนั้นคุณไปเปลี่ยนได้เลยนะครับ โอเคนะครับผมสภาพรถโดยรวมทั้งคันนะครับ สวยมากๆนะฮะนี่ให้ดูรอบคันกันก่อนนะครับผมสภาพหวานจึงจนกระทั่งผึ้งมาตอมเลยนะฮะใช้ผึ้งหรือเปล่านะครับ <laughs> ผึ้งมาตอมเลยนะฮะสวยจริงนะครับผมสวยจริงแข้งเครื่องสวยใสนะครับผมเดี๋ยวมีราคาพิเศษให้แน่นอนนะครับคันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะฮะนี่นะครับให้ดูรอบคันก่อนนะ สภาพสวยๆ พวกแบบชุดสีดำนะครับ ใหม่กริบเลยนะฮะ ทุกอย่างใหม่กริบนะครับไม้ติมมีครบนะฮะ นี่ริ้วรอยมีนิดๆหน่อยๆเท่านั้นนะครับผม โอเค สภาพโดยรวมแบบนี้คิดว่าราคาเท่าไหร่กันนะฮะผมขออนุญาตเปิดราคาแค่เพียง 51,900 บาทเท่านั้นพอคุณผู้ชม ปกติแล้วผมขาย 5 กลางๆนะตัวปี 2022 นะคุณผู้ชม ตอนนี้นะ ถ้าเป็นตัว 150 ตัวโฉมเก่าเนี่ยยังขายกัน 4 ก็ 90 ไปๆอยู่เลยนะ ตัวนี้ 160 ตัวใหม่วิ่งน้อย book service มีครบ ขายแค่เพียง 51,900 บาทคุณผู้ชม 51,900 บาทช้าอดแน่นอน คันนี้มีคันเดียวด้วยนะฮะ จองก่อนได้ก่อนเท่านั้น โทรมาได้ที่ 0646363635 ราคา 51,900 บาทให้อะไรไปบ้าง คุ้มแน่นอนคุณผู้ชม 51,900 บาท ถูกที่สุดในท้องตลาดไม่พอนะครับ เราส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดใกล้เคียง อยุธยาก็ส่งให้ฟรีปทุมธานีก็ส่งให้ฟรีนะครับผม ส่วนโคราชชลบุรีค่าส่งอยู่แค่ 500 บาทเท่านั้นเองนะครับ ส่งตรงถึงหัวกระไดบ้านท่าน ค่าน้ำมันค่าทางด่วนยังไม่ได้เลยแต่ Wolfper Bike จัดให้คุณได้แล้วนะครับผม ส่วนต่างจังหวัดอยู่ภูเก็ตเชียงใหม่เชียงรายอะไรพวกนี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะฮะ อยู่จังหวัดอะไรขอแค่โทรมาคุยนะครับ ค่าใช้จ่ายถูกมากๆนะ เราช่วยออกค่าส่งให้ส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นค่ารถถูกที่สุดในประเทศไทยแน่นอน ผมย้ำว่าถูกที่สุดในประเทศไทยนะ การันตีเลยนะครับ ไม่เป็นภาระแน่นอนนะฮะ อันนี้เรื่องการจัดส่งเรื่องแรก เรื่องที่2นะครับผมตรวจเช็ค 20 จุดจากทาง Wolfper Bike ระบบไฟ ระบบเบรก ระบบขับเคลื่อนระบบแบตเตอรี่เราเช็คให้หมดอย่างที่เห็นไปนะฮะ แบตเตอรี่ผมเปลี่ยนให้ลูกใหม่มือหนึ่งเลยนะครับ น้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้ฟรี น้ำมันเฟืองท้ายเปลี่ยนให้ฟรี ล้างขัดเคลือบให้เรียบร้อยนะครับ พร้อมใช้งานส่งฟรีอีกต่างหากนะฮะ อันนี้คือบริการที่2นะครับผม ก็คือตรวจเช็ค 20 จุดและ service ให้นะครับ บริการที่ 3 ใครที่ซื้อรถไม่เป็นดูรถไม่เป็นก็ซื้อกับ Wolfper Bike ได้แบบสบายใจเลย คือเรารับประกันตัวเครื่องยนต์ต่างหากจากทาง Wolfper Bike เองเลยอีก 1 เดือนให้ด้วยนะครับตัวรถเนี่ยจะมีประกันศูนย์ไม่มีประกันศูนย์ไม่เกี่ยงนะครับ Wolfper Bike รับประกันเครื่องให้อีก 1 เดือนแบบไม่จำกัดระยะทางด้วย จะวิ่งพันโลหมื่นโลแสนโลก็ไม่เกี่ยงกับรับประกัน อยากซื้อมือ2นะครับประหยัดไปเยอะแต่แบบสบายใจนะครับ ที่ร้านเราไม่แท้ทุกคันนะฮะ service ให้มีรับประกันเครื่องหลังการขายให้อีกนะครับ สบายใจหายห่วงกันไปนะฮะในราคาแค่ 51,900 บาทถูกสุดๆเลยนะครับคุณผู้ชมแล้วสีขาวด้วยนะ สียอดนิยมเลยนะครับ สวยมากๆมองมุมไหนก็แบบหล่อเนี้ยไปหมดนะฮะใช้งานไปมหาลัยขี่รับสาวจิบกาแฟได้ทั้งนั้นนะครับผมได้เสมอด้วยนะฮะแล้วเป็นแบรนด์ Honda อะไหล่มีเพียบศูนย์มีเพียบนะครับมีทุกจังหวัดเลยดีกว่านะฮะโอเคนะครับผมเดี๋ยวไปดู PCX พันโลกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับใครที่จะหาคันนี้นะโทรมาได้เลย หรือ add ไลน์สแกน QR Code หรือ @W635 นะครับผม @ 1ตัว W 1ตัว 635 นะครับคุณสามารถ add ไลน์มาได้เลยนะครับ อยากขายรถอยากดูรูปเพิ่มเติมนะครับ อะไรมา ทักผมมาได้เลยนะ แต่ว่าถ้าจะจองผมแนะนำว่าให้โทรเร็วที่สุดนะครับ 064-6363635 ไวสุดเลยนะครับ ช้าอดแน่นอนนะครับคุณผู้ชม วันนี้ไปดูกันอีกคันหนึ่งครับผม นี่ครับผมมาดูกันที่ PCX 160 ปี 2022 ตัวนี้วิ่งมาแค่1,000 โลนะคุณผู้ชมมาดูเลยนะฮะไล่กันไปเลยนะครับดิสเบรกเห็นไหมฮะรอยขวางยังอยู่เลยคุณผู้ชมใหม่มากใหม่จัดนี่ใกล้กว่านี้ได้ไหมใกล้กว่านี้ได้ไหมนี่นะฮะรอยขวางเนี่ย ยังอยู่เลยคุณผู้ชม mark เดิมอยู่ครบนะครับ mark เดิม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 นะครับตัวนี้เป็นตัว standard นะครับผมเป็น Combi Brake แค่นี้ก็เหลือแหล่แล้วนะฮะนี่ครับล้อแม็กนะครับเป็นมิชลินเดิมโรงงานมาเลยนะครับไม่ต้องเปลี่ยนยางเลยคุณดูคลิปกลางนี่ฮะยังอยู่เลยนะครับนี่คลิปกลางยังอยู่คลิปข้างยังอยู่นะครับตุ่มยังอยู่เลยนะครับใหม่จัดจริงๆใส่กิฟยันแผงคอไปเลยนี่เป็นไงนะฮะสภาพรถโดยรวมคันนี้เนี่ยผมให้ 98% นะคุณฟังไม่ผิดนะ 98% นะนานๆมาทีนะครับสภาพน้องๆป้ายแดงยังกับรถมือหนึ่งนะคุณผู้ชมนี่โอ้โหใหม่จริงมีกล่องหลังให้ด้วยถ้าคุณไม่ชอบกล่องหลังถอดออกได้แล้วมีแผ่นเดิมแปะให้ด้วยนะครับนี่ครับเครื่องยนต์4วาล์วนะฮะ ESP Plus เรียบร้อยประหยัดน้ำมันมากนะ50โลลิตรน่าจะมีได้นะครับแล้วก็ เช่นเดียวกันนะครับให้ดูด้านในนะฮะสวยงามนะครับ mark เดิมครบทุกจุดนะฮะนี่แข้งเครื่องสวยใสลูกยางยังใสสะอาดนะครับยางมิชลินยังใหม่กริบอยู่เลยนะครับผมโช้คเชิร์กใสทะเบียนกรุงเทพกล่องสวยทุกอย่างใสนะครับคันนี้ที่สำคัญเลยนะฮะเขาทำกุญแจรีโมทมา2ใบไอ้2ใบด้วยนะฮะ2อันด้วยนะฮะ เรียกว่าพร้อมจริงๆนะใครที่ได้ไปคันนี้ผมบอกได้เลยว่าไม่ต้องทำอะไรเลยที่สำคัญ คันนี้ผมเปลี่ยนแบตให้ด้วยนะฮะมือหนึ่งป้ายแดงเลยนะครับผมแบตเตอรี่นะฮะเหมือนคันคลิก160เพียงแต่ว่าคันนี้เขาจอดจนแบตมันหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเอากลับไม่ได้ถ้าผมไม่ได้เปลี่ยนแบตนะครับผมก็เลยซื้อแบตลูกใหม่เปลี่ยนใส่เลยนะครับ จะได้ดูว่าเครื่องเป็นยังไงกันบ้างไม่งั้นผมไม่สามารถซื้อรถคันนี้เข้าได้นะฮะ นะครับแล้วก็เปลี่ยนแบตมาเรียบร้อยก็นี่ครับเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูกันเลยเดี๋ยวจับถ้อยเสียให้ดูกันก่อนนะครับเป็นธรรมเนียมของร้าน Wolfper Bike นะครับว่าเครื่องเย็นนะครับไม่ได้อุ่นเครื่องหลอกขายนะฮะนี่มา ปึ๊บปั๊บปั๊บปึ๊บ กำสตาร์ทนะครับเอเวอเรสต์45 46 โลลิตรนะครับผมเพิ่ง run-in เท่านั้นเองนะครับใหม่จัดจริงๆนะเห็นไหมไม่มีระบบ แบตเตอรี่ detect ขึ้นเลยนะครับก็คือผมเปลี่ยนลูกใหม่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับไฟผ่ามาติดครบนะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะ ข้างหน้าข้างหลังไฟท้ายไฟเบรกนะครับติดครบหมดนะมาดูด้านหน้า ปั๊บ นี่ครับ Daytime Running Light ติดครบนะครับ นี่ครับติดครบนะครับไม่มีงอแงนะฮะ นี่แล้วก็มาดูตรงนี้นะครับ Select ดูได้นะครับ Trip 1 Trip กับ Total นะครับนี่แล้วก็ Average มีบอกความเร็วหน้าจอเป็น LCD นะครับแสดงผลแบบสีนะอ่ะ Stop Start Idling Stop ทำงานหมดเห็นไหมครับทำงานได้หมดกุญแจเปิดให้ดูกันเลยนะครับรถบ้านแท้รถบ้านมือเดียวด้วย รถบ้านมือเดียวด้วยนี่กุญแจ2ดอกกุญแจกล่องก็2ดอกนะครับมีบาร์โค้ดมาให้นะไม้ติมก็มีมานะครับไม้ติมอีกอันนึงอยู่ใต้เบาะนะเดี๋ยวเปิดให้ดูใต้เบาะกันนิดนึงแต่เรามาดูก่อนมีควันขาวกันหรือเปล่า นี่นะฮะ นี่บิดนิ่มๆเลยนะเห็นไหมฮะ ไม่มีเสียงแปลกปลอมกวนใจเลยนะ โอเคมาดูใต้เบาะกันไปกันไวๆนะครับเล่มพร้อมชุดโอนครบรถบ้านมือเดียวนะครับนี่บาร์โค้ดไม้ไอติมมีครบคู่มือ book service มีแผ่นปิดตัวนู้นมีนะครับ อุปกรณ์มีเบาะเปิดค้างได้แบบนี้ก็ได้นะครับ เลขเครื่องเลขโครงตรงนะครับผมและที่สำคัญรถคันนี้เจ้าของเก่าขายรถให้ร้านเราประจำผมรู้สภาพรถอยู่นะฮะว่าเป็นยังไงสวยใสใหม่กริปแน่นอนคันนี้ 98% กันไปนะครับมาคุยกันเรื่องราคาก่อนอื่นเลยรองรับน้ำมัน E20 91 95 และโซฮอล์เห็นไหมฮะว่า 45 โลลิตรอันนี้ขนาดเพิ่ง run-in นะครับแล้วใช้ไปเรื่อยๆนะฮะอย่างคลิก160เนี่ย50 กว่าโลลิตรมีให้เห็นได้แน่นอนเพราะฉะนั้นตัวนี้50 กว่าโลลิตรออกต่างจังหวัดอะไรพวกนี้มีให้เห็นได้แน่นอนครับคุณผู้ชมใช้แล้วสบายใจหายห่วง2ตัวนี้ต่างกันยังไงคลิก160เนี่ยนะฮะต้องบอกก่อนว่าสำหรับสายเมืองครับมุดในเมืองราคามันถูกกว่าด้วยนะแล้วก็เวลาขึ้นเนี่ย เห็นไหมฮะมันมีที่วางเท้าตรงนี้เลยนะครับมันไม่มีแท่นกลางนะฮะซอกแซกได้ง่ายกว่าเล็กกว่าเพียวกว่าPCX ดียังไงช่วงล่างนุ่มนวลนะครับผมมีถังอยู่ตรงกลางก็จริงนะฮะแต่ว่ามันก็แลกมาด้วยใต้เบาะที่ใหญ่กว่านั่งสบายกว่านิ่งกว่านะครับฐานล้ออะไรพวกนี้เรียกว่าแน่นภูมิฐานนะฮะ รูปทรงสวยงามดูเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะครับดูภูมิฐานดูมีกระตังว่ากันเถอะนะฮะมาคุยเรื่องราคากันได้แล้วนะครับตัวนี้ผมขออนุญาตเปิดราคาแค่เพียง 76,900 บาทเท่านั้นพอนะครับผม 76,900 บาทรวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดใกล้เคียงนะครับสีดำด้านสวยงามนะครับงามงามแบบงามจริงๆอ่ะมันทุกส่วนมันคือน้องน้องป้ายแดงเลยครับคุณผู้ชมครับแล้วมีกล่องหลังให้อีก 76,900 บาทรถปี 2022 รถบ้านมือเดียว service พร้อมชุดโอนครบเล่มพร้อมชุดโอนครบนะฮะ ยางหน้าหลังยังใหม่ๆทุกอย่างยังใหม่ๆน้องๆป้ายแดงในราคามือ2แค่ 76,900 บาทในท้องตลาดรถพันโลสภาพนี้ไม่มีแน่นอนนะครับอย่างน้อยต้อง799 หรือ 8 ต้นนะครับคุณผู้ชมครับแต่ WOLFPER Bike ทำให้คุณได้นะครับผมนี่ในราคาแค่ 76,900 บาทลองดูได้เลยนะฮะรับรองจะไม่ผิดหวังแน่นอนอันนี้คือบริการแรกเรื่องการจัดส่งส่งฟรีกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดใกล้เคียงอยุธยาเราก็ส่งให้ปทุมธานีเราก็ส่งฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะอันนี้เรื่องแรกนะครับเรื่องที่2ตรวจเช็ค 20 จุดจากทาง WOLFPER Bike ระบบไฟระบบเบรกระบบเครื่องและระบบแบตเตอรี่คุณดูได้เลยคุณเปิดกล่องดูได้เลยว่าแบตเตอรี่ลูกใหม่จริงหรือเปล่าเพราะผมเปลี่ยนเองกับมือนะครับผม ลูกใหม่แน่นอนอยู่แล้วนะครับเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้เรียบร้อยเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายให้เรียบร้อยคุณเอาไปใช้งานได้อย่างเดียวเลยใช้งานสบายๆเลยนะครับอันนี้คือการจัดการดูแลให้ของ WOLFPER Bike นะครับอันนี้บริการที่2นะตรวจเช็ค 20 จุดและสวิตให้บริการที่3ตัวนี้มีประกันศูนย์ด้วยใช่ไหมประกันศูนย์5ปี 50,000 โลหรือทั้งคัน3ปี 30,000 โลนะครับอันนั้นก็เป็นส่วนของเรื่องประกันศูนย์ไป แต่เรามีรับประกันเครื่องยนต์จากทาง Wolfper Bike ให้อีกต่างหากด้วยนะครับรับประกันเครื่องยนต์1เดือนแบบไม่จำกัดระยะทาง จะวิ่งพันโลหมื่นโลแสนโลก็ไม่เกี่ยงกับรับประกันเครื่องยนต์มีปัญหาอะไรเอาเข้ามาสวิตได้เลย ไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว คุณสบายใจไหมล่ะผมบอกได้เลยนะครับว่าซื้อรถดูรถไม่เป็นต้องการความสบายใจเลือก Wolfper Bike เลยครับเพราะเรากล้ารับประกันจริงนะครับผมของดีของจริงแล้วเราบอกเลยว่ามันมีประกันศูนย์นะครับเข้าศูนย์ก็ได้อยู่ต่างจังหวัดอยากเข้าศูนย์สบายนะครับอยู่ใกล้ๆผมอยากมาหาผมผมมีทั่วประเทศไทยหลาย hub อยู่นะครับผมนี่เรา service ให้ได้นะครับจะหารถมือสองนะครับผมไม่ใช่ว่าที่ไหนก็ได้ ไม่ใช่ว่าแค่ถูกก็พอนะครับ แต่มันคือชีวิตครับผมคุณต้องไปขี่มัน ลูกหลานของคุณต้องขี่มันนะครับ ถ้าเกิดรถแบบไม่ดีนะครับ ขี่ไปซ่อมไป ขี่ไปไปล้มไปดับนะฮะเกิดอะไรขึ้นมานะครับ ไม่คุ้มค่านะครับผมฝากติดตามกันด้วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ใครที่ชอบรีวิวแบบนี้นะฮะฝากคอมเมนต์กันหน่อยติชมกันได้นะครับ พูดคุยกันได้ชวนคุยกันได้ชอบรุ่นนี้ยังไง ไม่ชอบยังไงนะครับ ด้วยภาษาที่สุภาพนะฮะและฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกันด้วย โดยเฉพาะกดแชร์นะ ฝากแชร์ให้หน่อยนะครับ สวัสดีครับผม วันนี้เดี๋ยวก่อนจะจากกันนะครับ ทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ 3 ช่องทางแล้วนะ เบอร์โทรศัพท์ผมจะไวสุดจองก่อนได้ก่อนช้าอดนะคุณผู้ชมนะ บอกได้เลยบางทีเนี่ยมันเฉือนกันแบบ 5 นาที 10 นาทีไม่อยากให้พลาดนะครับ Pcx นานๆ สวยๆ มาทีนึงนะครับ รับรองเลยคันนี้เอาไป happy ไปทั้งปีแน่นอนนะครับผม ID Line ผม @w635 @ 1ตัว W 1ตัว 635 แค่นั้นเลยนะครับ ส่วน Facebook Fanpage w o o p Bike ครับ ชื่อเดียวกับชื่อ Channel เลยเข้า Facebook พิมพ์ w o o p Bike ได้เลยนะครับ หรือว่าเข้า Facebook แล้วก็พิมพ์เบอร์โทรศัพท์ผมได้เลยนะ 064 6363635 ครับ